แล้วตอนนี้ดิฉันอยู่กับนักวิชาการจากศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านอักษรโบราณค่ะ โดยเฉพาะอักษรที่บันทึกลงในสมุดข่อยและใบลานค่ะ คุณดอกรัก พยัคศรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
เออ
เราเจอกันครั้งนี้ แสดงว่าในงาน GRANSHAN 2013 เนี่ยต้องมาบรรยายในหัวข้อที่เกี่ยวกับอักษรโบราณโดยเฉพาะอักษรขอมถูกไหมคะ
ใช่ครับเป็นอักษรขอมไทยครับ
ค่ะ
ที่ใช้ในประเทศไทย
หัวข้อว่าอะไรคะที่จะบรรยาย
หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนถ่ายของอักษรขอมนะครับว่า
อืม
แล้วก็ความอยู่รอดของอักษรขอมในท่ามกลางอักษรไทยที่เป็นอักษรกระแสหลักนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้ครับอักษรขอมนั้นถูกลืมเลือนไปจากสังคมไทย
ค่ะ
บ้างแล้วก็ถูกจำกัดอยู่ในวงเฉพาะทางมากเลยครับอย่างเช่นวงการศาสนาแล้วก็วงการทางด้าน
ศาสนา
เครื่องรางของขลังไสยศาสตร์
ค่ะ
เขาถือว่าอักษรขอมเป็นอักษรศักดิ์สิทธิ์ครับ
อ๋อทำไมถึงได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องอักษรขอมคะ
เนื่องจากตัวเองเคยเรียนอยู่ที่คณะโบราณคดีนะครับ
อ๋อ
ในภาควิชาภาษาตะวันออกเกี่ยวกับ
ที่ศิลปากร
ใช่ครับ
ค่ะเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับ จารึกภาษาไทยครับ
อืม
การเรียนจารึกภาษาไทยเนี่ยเราก็ต้อง เรียนตั้งแต่อักษรรุ่นแรกที่จะเข้ามาในประเทศไทยครับ
ค่ะ อืม
คือเราจะเรียนอักษรที่อยู่ในอินเดียก่อน
ค่ะ
ในช่วงพ.ศ. 300เราจะเรียกอักษรว่าอักษรพราหมีครับ
อ๋อ
เป็นอักษรที่พระเจ้าอโศก
ค่ะ
มหาราชใช้อยู่แล้วก็เขียนเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนา
ค่ะ อืม
จากนั้นก็มีพัฒนาการมาเรื่อยๆครับ
เออ
จนมาถึงอักษรปัลลวะที่ใช้อยู่ทางอินเดียใต้
ค่ะ
อยู่ในอาณาจักรปัลลวะ
อืม
แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายจาก ทางในอินเดียใต้ครับผ่านมาทางทะเลครับแล้วก็มาสู่ประเทศไทยมาขึ้นบกกันที่ทางภาคใต้
อ๋อ อืม
ของประเทศไทยแล้วก็กระจายออกไปที่ทางภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ค่ะมีเรื่องอะไรที่ต้องห้ามไหมคะ อักษรขอมโบราณเนี่ยมีห้ามใช้หรือว่า เลิกใช้มีไหมคะ
ความจริงในสมัยโบราณแล้วเนี่ยไม่มีข้อกำหนดครับ
เออ
เขาก็จะใช้ทั่วไปแต่ว่าเขามักจะใช้ในพุทธศาสนามากกว่า
อ๋อใช้เฉพาะทาง
ครับเพราะว่าหนึ่งทางด้านอักขระวิธีนะครับ
ค่ะ
เหมาะกับการเขียนภาษาบาลีซึ่งเป็นภาษาของพุทธศาสนาอยู่แล้ว
อืม
สองก็คือเขาเชื่อว่าเมื่อเป็นอักษรที่ใช้เขียนพุทธศาสนาแล้วมันจะมีความศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ กลายเป็นว่าเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ด้วยแต่ที่เสียอย่างหนึ่งก็คือใช้เฉพาะทางไป
ใช่ครับ
การดัดแปลงหรืออะไรก็จะน้อยลงเพราะว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วถือว่าศักดิ์สิทธิ์คนไม่กล้าเปลี่ยนตัวฟอนต์อักษรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เขาถือว่าเป็นครูเราก็จะแบบไปแย้งครูไปอะไรไม่ได้
ค่ะ
ถ้าในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นอยู่ในพิธีกรรมอย่างเช่นการเจิม
การเจิมอ๋อเวลา
อ่า
ขึ้นบ้านใหม่หรือเจิมรถอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเจิมอะไรสิ่งใหม่ๆทุกอย่างอะครับเขาก็จะเริ่มเขียน ตัวอักษรด้วยอุณาโลมก่อน
ค่ะที่มีขมวดแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปใช่ไหมคะอ๋อ
ครับใช่ครับแล้วก็ลงด้วยตัวนะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าอักษรนะเนี่ยครับ เปรียบเสมือนการเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ อืม
อย่างเช่นมันจะมีคาถาหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์
อืมค่ะ
คาถานี้จะว่าด้วยนะโมพุทธายะ
อืม
คาถานี้จะเป็นคาถาที่เริ่มที่จะทำสิ่งใหม่ๆอะไรต่างๆเราก็จะเริ่มคาถานี้
ค่ะ ค่ะ
และตัวคำว่านะตอนแรกนี่แหละครับ
อ๋อ
ที่เขาเอามาใช้
เป็นสิริมงคล
ใช่ครับ
แล้วอุณาโลมนี่แปลว่าอะไรคะ
อุณาโลมเป็นสัญลักษณ์ครับเป็นสัญลักษณ์ที่แทน
อ๋อ
โลกุตระของพระพุทธเจ้าครับ
อื มโอเคแต่ว่ามาถึงที่สนใจดีกว่าเพราะว่าสนใจอักษรทางด้านใบลานแล้วก็
ครับ สมุดไทยสมุดข่อย
สมุดข่อยด้วย
ใช่ครับ
มีตัวอย่างอันนี้ที่มานี่เรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เป็นสมุดข่อยครับ
ข่อย
สมุดข่อย
สมุดข่อยหรือสมุดค่อยคะเนี่ยเกาเนี่ย
สมุดที่เราเรียกสมุดข่อยเพราะว่ามันทำจากเปลือกของต้นข่อย
<laughs> อ๋อแล้วใช้อะไรเขียนคะ
ใช้หมึกครับอันนี้ใช้หมึกดำ
หมึกแบบไหน ค่ะ
หมึกดำที่เขาฝนเหมือนหมึกจีนนะครับ
อืมค่ะแล้วใช้ผู้กันหรือใช้ปากกาคะรุ่นนี้
ใช้เหล็กจิ้มครับ
เหล็กเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช้เหล็กจิ้มเขียนนะครับปากกา
ค่ะแต่ไม่ทะลุใช่ไหม
ไม่ทะลุครับ
อืมโอ้นี่มาจากไหนคะเนี่ย
อันนี้มาจากวัดท่าพูดครับ
อืมอยู่แถวไหนคะ
อยู่นครปฐมเนี่ยครับ
อืม
เพราะว่าอักษรขอมไทยครับมักจะใช้อยู่ในบริเวณภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกภาคตะวันตกแล้วก็ภาคใต้ครับ
ค่ะ อืมส่วนมากอยู่ในวัด
ใช่ครับอยู่ในวัดอันนี้อยู่ใน
อย่างนี้เป็นตำราที่พระใช้เทศใช้สวดใช้อะไรนี้ป่ะคะ
อันนี้คือเป็นตำรายาครับ
อ๋อตำรายาอ๋อที่บอกว่ายาแผนโบราณ
ครับ อืม ใช่ครับคือในนี้จะให้ดูคือเรื่องยันนะครับ
ค่ะ
ยันที่จะมีการใช้ตัวอักษรขอม
อืม
เขียนลงไปในยันเป็นรูปแบบของยันต่าง
ค่ะ อืมงั้นอย่าท่องนะเดี๋ยวของไม่ดี
ๆเดี๋ยวของเข้า
ของเข้าแต่จริงๆแล้วตำราอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือว่าเป็นของดีอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
คนโบราณเขาก็ยังนับถืออยู่แล้วก็
ค่ะ
คนที่ใช้ตัวอักษรขอมอย่างเช่น คนที่ทำเครื่องรางของขลังหรือว่า
อืม ค่ะ
ช่างศักดิ์เขาก็จะใช้อะครับ
ค่ะ
ใช้ตำราพวกนี้ในการทำงานของเขาอะครับ
อ๋อค่ะ เป็นตำรายาอันนี้น่าจะโบราณโบราณมีการลอกเป็นภาษาไทยปัจจุบันไหมคะอักษรไทย
ครับผม ไม่มีครับ
ไม่มีก็คือถ้าหายก็หายเลย
ใช่ครับ
ถึงว่าไปไหนเอาไปด้วย
<laughs> ถูกต้องครับต้องเก็บอย่างดีเลยครับ
<laughs> นี่แก้อะไรบ้างคะเนี่ย หลายอย่างใช่ไหม
โอ้แก้หลายอย่างครับส่วนใหญ่จะเป็นแก้ไข้อะครับ
นี่นะ ยาประคบร้อนนี่เราอ่านได้นี่ยาประคบร้อน
นี่อ่านได้ใช่ไหมครับ
โรคก็ตาย
โรคก็ตาย
อ๋อ
อืม
อะไรกำเนิด
ถ้าจะได้อะไรรู้กำเนิดเอาเทียนสามเล่มจุดส่องดูเห็นเป็นวง
อ๋อเราก็พอจะเดาได้นะ
ได้อัน
ถึงว่าละอันนี้เป็นภาษาไทยปรับมาแล้ว
ใช่อันนี้เป็นอักษรไทยครับ
อักษรไทยแล้วอ๋อแต่ว่ามันมีพัฒนามาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเป็นโบราณเนี่ยอย่างยันห้าแถวพูดง่ายๆอันนั้นถือว่าของโบราณไหมของโบราณหรือเปล่า
อ่า ใช่เขาใช้อักษรขอมไทยครับในการเขียน
ของไทยถ้าของไทยของโบราณต่างกันยังไงอะ
ใช่ ของโบราณคือเราจะใช้เรียกอักษรขอมที่ใช้อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่15 16 17 18
ค่ะ อืมค่ะ
ครับผมซึ่งเป็นช่วงที่อาณาจักรขอมโบราณที่อยู่ในกัมพูชากำลังเรืองอำนาจ
อ๋อ อืมก็จะเป็นฟอนต์นั้น
แล้วพอ จะเป็นฟอนต์นั้นช่วง18
ค่ะ
แล้วพอมี ประเทศไทยเรืองอำนาจคือช่วงอาณาจักรสุโขทัยใช่ไหมครับ
อืม
สุโขทัยก็ได้รับอิทธิพลจากอักษรขอมโบราณนะครับมาปรับใช้อยู่ในอาณาจักรของตนเอง
ค่ะ
เพื่อเขียนภาษาไทยและก็ภาษาบาลี
อ๋อ
ตอนนี้ก็เริ่มมีการเรียนการสอนนะครับ
ค่ะ
ของคณะโบราณคดีเองที่เริ่มมีทำจัดอบรม
เออ
ให้บุคคลทั่วไปที่สนใจมาเรียนอักษรขอม
แล้วคนทั่วๆไปถ้าศึกษาแล้วหรือว่ารู้แล้วเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรกับตัวเองบ้าง
คืออย่างน้อยก็รู้ที่มาที่ไปของอักษรที่เห็น
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามีคนมาเรียนเนี่ยหลายคนเนี่ยมีเอกสารอยู่ที่บ้านนะครับ
อืม
แต่อ่านไม่ออก
อืม
ก็ต้องมาเรียนแล้วพอมาเรียนปุ๊บกลับไปอ่านที่บ้าน
อืมแล้วมีวิธีการให้มันง่ายไหมสำหรับคนยุคนี้อ่ะเห็นว่าศึกษาอะไรอยู่ที่ทำให้เราได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น
ผมก็จะศึกษาโดยการ แปลงอักษรนะครับ
ค่ะ
แปลเป็นภาษาไทยเป็นตัวอักษรไทยแล้วก็สามารถให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้ง่าย
อืม อืม
อย่างที่ทำตอนนี้ก็คือมีเรื่องพระมาลัย
อ๋อที่ไหนวัดไหนคะ
พระมาลัยของวัดดอนขนากจังหวัดนครปฐมนะ
นครปฐมอีกแล้ว
ใช่ครับ
ผูกพันกับแถวนี้นะคะ
เพราะว่าเราเน้นทางไซต์ทางภาคตะวันตก
<laughs> แสดงว่าบ้าน
แล้วก็จะออกนครปฐมราชบุรีไปเรื่อย
อ๋อแสดงว่าถ้าเราอ่านตำราพวกนี้เราสามารถที่จะอ่านได้
ๆพออ่านได้
ถ้าเราฝึกเหมือนเราฝึกกอไก่ขอไข่อย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ครับเหมือนเรียนกอไก่ขอไข่ใหม่ตั้งแต่แรกเลยครับอักษรพวกนี้
อ๋อ ค่ะ
พอเราได้ผสมตัวอักษรได้เสร็จปุ๊บแล้วเราลองมาอ่านตัวจริง
อ่านได้ไหม
อ่านได้แล้วเราต้องค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆครับแล้วมันก็จะชินไปเองครับ
ชินแล้วก็จะอ่านคล่องขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อืมยังมีตำราที่มีประโยชน์อย่างเงี้ยเยอะไหมคะที่เก็บไว้ตามวัดตามบ้านโบราณบ้านเก่าแก่อะ
เรียกว่ามหาศาลเลยครับ
จริงเหรอคะโอ้เราไม่ค่อยเห็นเนาะ
จริงครับ เก็บกันไม่หมดเลยครับอย่างที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็จะมีสถาบันวิจัยสังคมหรือว่าสถาบันราชภัฏเชียงใหม่ก็ทำในส่วนของโซนล้านนา
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยสารคามก็ทำในส่วนของทางภาคอีสาน
อืมค่ะ
ทางภาคใต้ก็จะมีสถาบันทักษิณคดีครับที่ทำพวกนี้อยู่
อ๋อ ค่ะก็ศึกษาอย่างจริงจัง
ส่วน ใช่ส่วนทางศูนย์วิทยาก็ทำอยู่ในภาคตะวันตก
อืมทีนี้ถ้าเราจะไม่พึ่งการสักยันต์ที่เราเห็นบ่อยๆหรือการเจิมแค่นั้นเนี่ยเรา ในฐานะนักวิชาการคิดว่าจะให้มันอยู่กับสังคมปัจจุบันชินหูชินตาหรือเข้าไปใกล้ภาษาอย่างทำนองนี้มากขึ้นอ่ะเรามีไอเดียไหมคะว่าจะทำยังไงดี
อันนี้ก็ต้องทำให้มันแพร่หลาย
ไปอยู่ในสินค้าได้ไหม ใช่ใช่ทำยังไงดี
และให้คนอยากใช้
ค่ะ
อย่างตอนนี้บางทีผมเห็นเสื้อยืด
อืม
เริ่มมีแล้วนะครับ
ค่ะ
เสื้อยืดแล้วก็ทำเป็นยันแล้วก็มีอักษร
อ๋อ
ผมว่าเข้าใจว่าการอักขระวิธีของอักษรขอมมันค่อนข้างจะยากอยู่สำหรับคนสมัยนี้
อืม ค่ะ
เพราะว่าอักขระวิธีอักษรขอมเนี่ยต้องมีการเขียนซ้อนตัวพยัญชนะด้านล่างด้วย
ค่ะ
ซึ่งจะไม่คนที่ใช้ปัจจุบันจะไม่คุ้นชินนัก
อืม
เพราะภาษาไทยธรรมดามันจะไม่มีอักษรอยู่ข้างล่าง
อืมมันก็จะยากขึ้น
จะยากขึ้น
อย่างนักวิชาการเองในการทำงานด้านนี้บางคนบอกว่าทำงานวิจัยไปเสร็จแล้วมันก็อยู่บนหิ้งหรืออยู่ในที่จำกัดเท่านั้นเองเนี่ยอยากจะบอกแนวคิดเราว่าตัวอักษรพวกนี้มันมีความสำคัญมันมีความหมายมันเป็นเชิงสัญลักษณ์อะไรบางอย่างให้กับคุณผู้ชมหรือว่าคนทั่วๆไปยังไงบ้างไหมคะ
อืม คืออักษรเนี่ย ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของคนของสังคมสังคมหนึ่ง อักษรไทยก็เป็นอัตลักษณ์ของสังคมไทยของคนไทย แต่ก็อย่าลืมอักษรขอมไทยเหมือนกันเพราะว่าเป็นอักษรที่ใช้คู่กับอักษรไทยกันมาตลอด
ค่ะ
เพียงแต่ว่าใช้เฉพาะที่เฉพาะทางเท่านั้น ถ้าเราสามารถที่จะรู้ทั้งอักษรไทยและอักษรขอมไทยไปในเวลาเดียวกันเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้กว้างมากขึ้น แล้วก็มีประโยชน์ที่เราจะเอาไปใช้งานอย่างอื่นได้อีกต่อหนึ่งครับแล้วคุณจะหลงไหลตัวอักษรนะครับ
เหมือนคุณดอกรักใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> อีกมุมหนึ่งนะสำหรับนักออกแบบตัวอักษรเนี่ยก็น่าจะสนใจขณะเดียวกันนะคนที่ศึกษาก็มีข้อมูลในเชิงลึกในเชิงเส้นที่มาที่ไปเส้นทางของเขาว่ากว่าจะถึงวันนี้โอ้โหผ่านอะไรมายาวนานแล้วก็อยากจะอนุรักษ์ไว้ต่อไปด้วยอยากให้คนหันมาดูหันมาใช้
ใช่ ใช่ครับ
แต่จริงๆตัวอักษรโบราณนี่น่าสนใจนะเพราะหายากจริงๆ
ครับ ครับ
ถึงจะเขียนยากแต่เป็นความท้าทายโอ้โหวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มานั่งคุยกันแล้วคิดว่าสิ่งที่วิจัยสิ่งที่ค้นคว้าจะเป็นประโยชน์กับสังคมเมืองไทยด้วยขอบคุณมากค่ะคุณดอกรัก
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ